เคในขณะที่เรายังไม่ได้ขันน็อตตึงหรือว่ายังไม่ได้ใส่เหล็กเยอะเนี่ยเรายังขยับได้อยู่ประมาณนี้นะตรงนี้ต้องจับระดับน้ำหรือว่าถ้าเราทำพื้นข้างล่างไว้ได้ระดับอยู่แล้วก็วางได้เลยนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวเราเอาเสามาใส่กันเอาเสาใส่เลยครับ นี่นี่นี่โอเคเสาก็จะเป็นต่อกับข้อต่อแล้วก็เข้าบนเลยแค่นี้เลยครับผมแล้วก็เราก็จะใส่น็อตเข้าไป เหมือนกับตัวคานเลยครับอาจจะมีการขยับให้มันเข้านิดนึงนี่พี่ช่างที่แบบว่าทำงานเหล็กอยู่คือทำได้แน่นอนนะครับแล้วก็ ใส่น็อตเข้าไปผมรับประกันว่าง่ายกว่างานเชื่อมแน่นอนถ้าเป็นโครงทรงนอร์ดิกนี่แนะนำประกอบสักสามคนนะเพราะว่าข้างบนอ่ะมันจะสูง นะครับดูตรงนี้นะครับให้น็อตมันสนิทกับตัวเหล็กนะครับพอใส่ไปปุ๊บตัวคานสองตัวเสาสองเสาซ้ายขวาสองแล้วก็ตัวนี้อีกสองตัวก็คือแข็งแรงแน่นอนโอเคทุกคนตอนนี้นะครับเราใส่คานล่างแปล่างแล้วก็ใส่เสาเรียบร้อยแล้วเห็นปะถึงขั้นตอนนี้นะครับก่อนที่จะเซตตัวคานบนแล้วก็โครงหลังคานะครับให้อัดน็อตแล้วก็จับระดับเสาให้มันตรงนะครับระดับน้ำนะให้ตรงให้หมดก่อนที่จะขึ้นโซนชั้นบนนะครับ